สามผักช่วยลดไขมันในเลือดเร็วมาก กินผัก 3 ชนิดนี้ทุกวัน ไขมันในเลือดลดไวมาก อย่างแรกกระเทียม กระเทียมจะมีสารช่วยลดน้ำตาลในเลือด ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี LDL และเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดที่ดี HDL ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด อย่างที่สองหน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งก็ได้ขึ้นชื่อเลยนะครับ เรื่องกากใยอาหารสูงมากๆ ช่วยลดการดูดซึมของไขมันได้ และเป็นพรีไบโอติก ช่วยปรับสมดุลลำไส้ของคุณให้ขับถ่ายได้ดี ข้อ 3 กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบมีกากใยอาหารที่สูง และที่สำคัญเป็นไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำด้วยนะครับ ก็จะช่วยในการดูดซึมไขมันและน้ำตาลได้นะครับ ทำให้ไขมันในเลือด น้ำตาลในเลือดดีขึ้น เพื่อนๆ หากระเจี๊ยบมากินกันเลยนะครับ รับรองว่าไปตรวจเลือดอีกรอบหนึ่ง ไขมันในเลือดของคุณจะดีขึ้นเลยนะครับ